เราลืมเปิด
ที่ไหนแล้วก็จอดเนี่ย
เออ
ตืด ตืด
เมื่อไหร่จะเติมน้ำมันเสร็จ
ตืด เดี๋ยวตอนนี้ไปจอดค้าง มาเสร็จแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเติมเอาถังขยะก่อน ขยะเนี่ยมีแต่ขยะ
ทำไมขึ้น
เย้
มันไหลไม่ชอบเลยไหลอะมันต้องไหล
มันมีล้อเนี่ยมันก็ไหลได้
นั่นไหลเลย
เอ้ยน้องมดมาทำไม
ไหลเลย อืม
โอเคถังขยะ เอ้ยวันนี้ถังขยะน้อยมากเลย
นี่เราจะมาลองสอบ
พี่วันนี้ถังขยะน้อยมากเลยอะ น้อยคนที่จะมีอ่ะ คือแบบมีน้อยมาก อ๋อไม่มีอะไรเสียง
เติมน้ำมันก่อนน้ำมันรถหมด
ตุ๊ด
น้ำมันรถหมดก็
พัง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 แล้วพัง
ฮะ
พังเล่นให้มันดี
ลงมาอะไรเนี่ย
เติมน้ำมันหมดก่อน
ไอ้ เราต้องเข้าไปตรงนี้อ่ะ
ตั้งตั้งตั้ง
ๆเขาก็ไว้ให้ตูดอย่างนั้นแหละ
กระโดดเลย ไปไม่ได้งั้นใช้รถนี้แล้วกัน เอารถนี้หนุนแล้ว จะถังขยะแล้ว รถนี้มา โอเคขึ้นเลย ไม่มีขับล้อ อันนี้ไม่ขึ้นเลยเหรอ เกี่ยวไว้จะได้ไม่หล่น เอ้ยงั้นเอาไปคนละคันดีกว่า พี่ไม้มารับรถได้ตรงนี้นะ
แป๊บนึง
รถตรงนี้ไม่มีน้ำมันเลย คือขับไม่ได้ ล็อกมันไว้ ตุ๊ด ไปแล้ว
อันนี้มารับ
ไปแล้วเติมน้ำมันก่อน เดี๋ยวเสร็จแล้วเอา ที่เติมน้ำมันเลย
ทำน้ำมันระเบิดแล้ว
<laughs> ตุ๊ด มีได้แล้ว
นี่เติมน้ำมันเสร็จแล้วเติมปื๊บปื๊บปื๊บ
แล้วเราก็ไป
เก็บมือ
แมวมันไม่ใช่ไปขูดอย่างนั้นนี่
ได้ละ
พังครับ
อุ้ย
ตอนน้ำมันระเบิดแล้ว
รถก็ไม่ค่อยจะอยู่นิ่งเลย
แล้วเราก็ยกขึ้น ฉันก็ขับเล่น
แล้ว